คนนั้นคือใครครับ นั่นคือแม่ของซุยซุย สวยไหมครับ ฉันจะให้แม่ทุกวัน เช็ดหน้า ให้ ขอบคุณเท่าแก่สำหรับเงินรางวัล แม่กินลูกอม ฉันได้ยินว่าลูกอมหวาน อร่อยมาก แม่ต้องหายไวๆนะ แม่ทำไมถึงมีเลือดออก แม่คุณเป็นอะไร แม่ เกิดอะไรขึ้น แม่ของคุณเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล คุณลุงใจดี ขอร้องพวกคุณ พาแม่ฉันไปโรงพยาบาลเถอะ ซุยซุยไม่มีพ่ออยู่แล้ว ไม่สามารถสูญเสียแม่ไปอีกแล้ว ไปไป ต้องรีบพาแม่ของเด็ก ไปโรงพยาบาลเถอะ จือหนวน ฉันเห็นคุณสองคนเลย จือหนวน คุณช่างทำให้ฉันทรมานจริงๆ หมอ หมอ แม่ หมอมาเร็วดูหน่อย เธอเป็นอะไรครับ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ คุณหมอครับ แม่ของซุยซุยเกิดอาเจียนเลือดและหมดสติ อย่าเพิ่งตกใจ ให้ฉันตรวจดูหน่อย จากประสบการณ์ทางคลินิกหลายปีของฉัน การวินิจฉัยเบื้องต้น เกิดจากโรคหลอดเลือดสมองทำให้สมองได้รับบาดเจ็บ ต้องทำการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะทันที แต่ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดนี้ ก็เป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลย ลุงครับ นี่คือเงินทั้งหมดที่ฉันหาได้ ข้างในยังมีดอลลาร์อยู่ด้วย ขอร้องเธอช่วยแม่ของฉันด้วย เด็กน้อย เงินที่มีไม่พอเลยนะ คุณมีญาติคนอื่นอีกไหม แล้วพ่อของคุณล่ะ ซุยซุยไม่มีพ่อมาตั้งแต่เด็ก เด็กน้อย เงินนี้ก็พอสำหรับการรักษาแม่คุณ สำหรับการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลทำการรักษาง่ายๆ คุณต้องหาเงินให้ได้ภายในเจ็ดวัน ต้องรวบรวมเงินให้ได้สามแสนดอลลาร์ คุณหมอครับ ซุยซุยจะต้องหาเงินให้ได้แน่นอน รบกวนคุณช่วยให้แม่ของฉัน ได้ทำการรักษาเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพก่อน แม่อย่ากังวลนะ ซุยซุยจะต้องหามาได้แน่ คุณลุงซื้อหนังสือพิมพ์ให้หน่อยนะ ไม่เอาไม่เอา คุณลุงซื้อหนังสือพิมพ์ให้หน่อยนะ ไม่เอาไม่เอา พี่สาวซื้อหนังสือพิมพ์ให้หน่อยนะ พี่สาวสวยคุณต้องการให้ฉันขัดรองเท้าหรือเปล่า ไม่ขัด ฉันรีบ จะทำอย่างไรให้ภายในเจ็ดวัน หามาให้ได้สามแสนดอลลาร์ เด็กคนนั้น ตาหาคุณมานานแล้ว มาเร็วขัดรองเท้าซัก เท่าแก่มาแล้ว ซุยซุยต้องมีเงินได้แล้ว ขอบคุณเท่าแก่ที่เลี้ยงข้าว ซุยซุยต้องขัดได้สะอาดมากแน่ๆ พี่สาวรองเท้าของคุณขัดเสร็จแล้ว ขัดรองเท้าที่นี่ จะต้องได้เงินรางวัลมากมายแน่ คุณลุงหล่อ คุณต้องการให้ขัดรองเท้าหรือเปล่า ขอโทษครับผู้บัญชาการเซินเชิญท่านต่อไป ไปไปมามา ห้องเต้นรำไม่ต้อนรับเด็ก ไปที่อื่นเถอะ ขอร้องเถอะเท่าแก่ ฉันแค่เข้ามาขัดรองเท้า ท่านช่วยให้ฉันเข้าไปได้ไหม คนที่สามารถเข้ามาที่ห้องเต้นรำของเราได้ ทุกคนต่างมีฐานะหรือมีตำแหน่งสูง รองเท้าเขา นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอสามารถจับได้โดยไม่เลือก รีบไปเถอะ อย่าช้าในการทำธุรกิจของเรา คุณตาคนนี้ดูเหมือนจะมีเงินมาก รอเขาออกมาเถอะ ฉันต้องประจบเขาให้ได้ เธอต้องการให้พ่อของเธอโกรธตายหรือยังไง ไม่ได้บอกเธอแล้วหรือ วันนี้นัดกับสาวน้อยตระกูลโจ เจอกันที่คาเฟ่ ทำไมเธอถึงไม่ได้ไปอีกแล้ว ฉันเคยบอกเธอเมื่อเจ็ดปีก่อน นอกจากจือหนวล ฉันจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนไหน มีความใกล้ชิดอีก เธอคิดแค่เรื่องจือหนวล เธอเสียชีวิตมาแล้วเจ็ดปี ทำไมเธอยังปล่อยเธอไม่ได้ การตายของเธอล้วนเป็นเพราะเธอ ตอนนี้ฉันเห็นเธอ ก็คิดได้ว่าเธอเสียชีวิตได้อย่างไร เธอ ดีมาก ถ้าแบบนุ่มไม่เวอร์ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบแข็ง คนมา พาเขากลับไปให้ฉัน นาฬิกาพกเรือนนี้ ห้ามเก็บไว้เด็ดขาด ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่หวัง นาฬิกาเรือนนี้มีมูลค่า สามแสนดอลลาร์ ถูกใจเธอแล้ว สามแสนดอลลาร์ ซุยซุยสามารถช่วยแม่ได้แล้ว ขอบคุณคุณปู่ นาฬิกาของฉันหายไปไหน เธอขโมยนาฬิกาของฉันใช่ไหม นาฬิกาเก่าของเธอฉันไม่สนใจหรอก เธอไปดื่มที่ไหนหรือเปล่า คงทำหายไปใช่ไหม พวกคุณรีบไปหามันได้แล้ว แม้ต้องพลิกห้องเต้นรำนี้ขึ้นมาก็ต้องหาให้ได้ ต้องหาให้ผู้บัญชาการให้ได้ ใช่ เด็กน้อย เก็บเงินได้สามแสนดอลลาร์หรือยัง วันนี้เป็นเส้นตายสุดท้ายแล้ว หากไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงพอ เราก็จะต้องไล่แม่ของคุณ ออกไป ลุงฉันยังไม่เก็บเงินได้พอ แต่มีคุณปู่ใจดีคนหนึ่ง ให้ฉันนาฬิกาเรือนนี้ เธอลองดูว่ามันจะช่วยเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่ได้ไหม นาฬิกาเรือนนี้ดูเหมือนว่ามันมีค่าจริงๆสามแสนดอลลาร์ เธอโชคดีมาก ตามฉันมาเถอะ ดีมาก แม่ในที่สุดก็มีทางรอดแล้ว ผู้บัญชาการเซิน มีคนในห้องเต้นรำชี้ตัว ก็คือเด็กสาวคนนี้ ขโมยนาฬิกาพกของท่านไป ตามเข้าไป เด็กน้อยโง่ รีบเอานาฬิกาของผู้บัญชาการคืนมา ผู้บัญชาการเซิน เขาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่คือเรือนเวลาของผู้บัญชาการเซิน คุณถึงขนาดขโมยเรือนเวลาของผู้บัญชาการเซิน ซุยซุยไม่ได้ขโมย นี่คือคุณปู่ใจดีคนหนึ่ง ให้กับซุยซุย นี่คือ คุณปู่ใจดีให้ซุยซุย ไม่ใช่ของพวกคุณ คุณยังกล้าเถียงอีกเหรอ เด็กน้อย แล้วเรือนเวลานี้ล่ะ มันเป็นของฉันจริงๆ เป็นของพ่อของฉัน โดยที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากฉัน ก็เอาเรือนเวลาให้คุณ ตอนนี้ ฉันขอให้ของคืนเจ้าของเดิม ฉันไม่เอา คุณปู่ให้เรือนเวลานี้กับฉัน งั้นเรือนเวลานี้ ควรเป็นของซุยซุย เด็กคนนี้มีเรื่องอะไร แม่ของคุณไม่เคยสอนคุณเหรอ ห้ามหยิบของคนอื่นโดยไม่ถามใช่ไหม แม่ของซุยซุย นานแล้วที่ไม่เคยพูดคุยกัน ดี ดี งั้นพ่อของคุณ พ่อของคุณก็ไม่เคยสอนคุณเรื่องพวกนี้เหรอ ซุยซุยไม่มีพ่อ ผู้บัญชาการไม่มีเวลามาเสียคำพูดกับคุณ เอาเรือนเวลามาให้ ไม่ หากคุณไม่สามารถให้เงินฉัน เงินเหล่านี้ให้คุณ ให้เรือนเวลาแก่ฉัน ไม่ ฉันต้องการสามแสนดอลลาร์ คุณพูดว่าอะไร ฉันบอกว่าฉันต้องการสามแสนดอลลาร์ ผู้บัญชาการ เด็กหญิงคนนี้ ดูจากภายนอกแล้วชัดเจนว่าเธอมาที่นี่เพื่อของเงิน เรามาเอานาฬิกาคืนกันเลยดีกว่า เอาคืนมาแล้วกัน เด็กหญิง อย่าให้เกียรติแล้วทำเป็นไม่รู้จัก เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ถ้าเธอทำให้ฉันโกรธ ฉันจะทำให้เธออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ ไม่นาฬิกานี้คือ เพื่อให้แม่ของฉันรักษา ให้เธอ แม่ของฉันจะไม่รอด ฉันบอกเธอ แม่ของเธอสำคัญมากสำหรับเธอ นาฬิกานี้ก็สำคัญมากสำหรับฉันเช่นกัน เอามาให้ฉันสิ แม่ ผู้บัญชาการไม่เป็นอะไรใช่ไหม เธอกล้ามาเล่นงานฉันเหรอ ฉันบอกเธอ ในครั้งต่อไปเจอฉันให้หนีห่างออกไป เธอไม่สามารถไปได้ นาฬิกานี้เป็นของให้แม่ของฉัน เพื่อรักษา เธอไม่สามารถไปได้ ไปให้พ้น เธอไม่สามารถไปได้ นาฬิกาของฉัน คืนให้ฉันด้วย ไปให้พ้น เอาเงินให้เธอ คุณลุงหมอ ขอร้องเถอะ อย่าขับไล่แม่ของฉันไป ซุยซุยจะพยายามหาเงินอย่างแน่นอน ขอร้องให้เธอให้เวลาอีกหน่อย เด็กน้อย เธอได้ทำให้คนที่สำคัญโกรธแล้วนะ ผู้บัญชาการเซินแห่งเมืองไห่ซื่อ ตอนนี้ไม่ใช่แค่พวกเรา กลัวว่าโรงพยาบาลทั่วทั้งเมืองไห่ซื่อ จะไม่มีใครรับพวกคุณไว้ ซุยซุยไม่มีพ่ออยู่แล้ว ซุยซุยไม่สามารถไม่มีแม่ได้อีก แม่คุณสบายใจได้ ซุยซุยจะไม่ทิ้งคุณ ซุยซุยจะแน่นอนช่วยคุณ หาแพทย์เจอแน่ คุณลุงหมอ ซุยซุยขอร้องคุณแล้ว อย่าขับแม่ของฉันออกไป คุณไปทำให้ผู้บัญชาการเซินไม่พอใจ ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร ขอโทษนะคุณลุง ช่วยแม่ของฉันด้วย ซุยซุยน่าสงสารมาก ซุยซุยไม่สามารถไม่มีแม่อีกต่อไป ขอร้องคุณช่วยแม่ของฉันด้วย ไม่ใช่พวกเราไม่ช่วยเธอ ที่จริงคือคุณทำให้คนคนนั้นไม่พอใจ ไม่มีใครกล้าทำให้เขาไม่พอใจหรอก เกิดอะไรขึ้นเด็กคนนี้ หัวหน้า นี่คือการทำให้ผู้บัญชาการเซินไม่พอใจ สาวน้อยคนนั้น ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลของเรา จะไม่ไปแล้ว หัวหน้าคุณดูว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เด็ก ไม่ใช่พวกเราไม่ช่วยคุณ คือคุณไปทำให้ผู้บัญชาการเซินไม่พอใจ ไม่มีใครกล้าที่จะช่วยแม่คุณหรอก ต้องมีทางแก้อยู่แล้ว ขอร้องคุณป้าบอกซุยๆ ควรทำอย่างไรดี เด็กน้อยรีบตื่นเถอะ ถ้าคุณสามารถให้ผู้บัญชาการเซ็นเอกสารการยินยอมการรักษานี้ เราก็จะช่วยแม่ของคุณได้ เอกสารการยินยอมการรักษา แม่ของคุณป่วยหนักมาก คุณต้องพยายาม ก่อน ยี่สิบสองนาฬิกาคืนนี้ ให้ได้ลายเซ็นของผู้บัญชาการ เวลานานเกินไป แม่ของคุณจะไม่รอดแล้ว คุณป้าอย่ากังวลเลย ซุยซุยจะต้องได้ลายเซ็น ลายเซ็นของคุณลุงเซิน ดี ขอให้พระเจ้าอวยพรครอบครัวเซินของฉัน ให้มีลูกหลานโดยเร็ว สืบสกุล คุณสาวตระกูลโจจะกลับมาในวันพรุ่งนี้ คุณไปมอบของขวัญเพื่อมอบสินสอดทองมั่น ให้มีกำหนดวันแต่งงานโดยเร็ว ให้ครอบครัวเซินของฉันสืบสกุล เป็นไปไม่ได้ ฉันบอกไปแล้ว นอกจากจือหนุนใครก็ไม่แต่งงานด้วย ถึงแม้เซินจะหมดสายแล้ว นั่นก็เป็นผลที่คุณทำให้เกิดขึ้นเอง คุณ ฉันยังมีเรื่องที่จะจัดการ ไปแล้ว ลูกนอกคอก ฉันจะเมื่อไหร่กันแน่ ก็เลยจะได้เหมือนคนแก่คนอื่น อุ้มหลานชายหลานสาว เออ คุณนี่ไม่แต่งงานเหรอ หลานคนนี้จะมาหาเองเหรอ นายท่าน ข้างนอกมีเด็กหญิงคนหนึ่ง บอกว่าจะมาหาคนตระกูลเซิน เด็กหญิง รีบพาฉันไปดูเถอะ คุณไม่ใช่เด็กหญิงที่วันนั้นเหรอ ที่มาขอทานเหรอ คุณทำไมถึงเปียกขนาดนี้ คุณคือคุณปู่ใจดีคนที่พูดถึงเหรอ งั้นท่านรู้ไหม คุณลุงเซินเหยียนถิงอยู่ที่ไหนเหรอ เขาเพิ่งออกไป คุณมาหาเขามีธุระอะไรเหรอ คืนนั้นฉันยังไม่รู้ เด็กหญิงคนนี้ทำไมถึงเหมือนเซินเหยียนถิงขนาดนี้ หรือว่าเป็นเขาอยู่ข้างนอก ลูกสาวนอกสมรสที่เมาเหล้า สวัสดีคุณปู่ ฉันต้องการหาคุณเขา ช่วยฉันเซ็นเอกสารยินยอมการรักษาหน่อย ถ้าเป็นแบบนี้ โรงพยาบาลก็จะรับแม่ของฉันไว้ เอกสารยินยอมการรักษา เด็กน้อยให้พูดดีๆกับคุณปู่ คุณรู้จักเซินเหยียนถิงได้ยังไง เขาแกล้งแม่ แล้วยังแย่งนาฬิกาที่คุณปู่ให้ฉันด้วย เขากลั่นแกล้งแม่ของคุณ ลูกที่ดื้อทำแต่เรื่อง การกระทำที่ไม่เชื่อฟังของฉัน เด็ก คุณลุงเซินไม่อยู่ที่นี่ตอนนี้ ไปนั่งรอเขาในบ้านดีไหม ไม่ได้ ซุยซุยต้องอยู่ที่นี่ ก่อนสิบโมงเย็น เซ็นเอกสารยินยอมการรักษานี้ ถ้าช้าไปแล้วจะไม่ทัน อาเด็กน้อย อุ้ยเด็กคนนี้ ไม่แปลกใจเลยที่คุณชาย ไม่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น ที่แท้มีคนอื่นอยู่ข้างนอก คงกลัวเรื่องในอดีต เกิดขึ้นอีกครั้ง เลยไม่กล้าบอกคุณ ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ รีบเรียกลูกดื้อคนนี้ มาให้ฉันหน่อย เป็นนายท่าน ผู้บัญชาการ ออกไปตอนดึกแบบนี้ คุณไม่เป็นอะไรนะ ปิดปาก คุณลุงเซินขอร้องคุณ ให้อภัยซุยเถอะ แม่ของซุยซุยกำลังจะตายแล้ว คุณรู้จักฉันได้อย่างไร ฉันเคยเตือนคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ห่างจากฉันไปหน่อยได้ไหม คุณลุงเซินขอร้องคุณ หมอบอกว่าป่วยของแม่ฉัน ร้ายแรงมาก ไม่สามารถเลื่อนออกไปได้อีก กรุณาคุณต้อง ลงนามในเอกสารยินยอมการรักษานี้ ให้คนในโรงพยาบาล ช่วยแม่ของซุยซุย แม่ของคุณป่วยจริงๆ เพราะซุยซุยทำให้คุณไม่พอใจ ตอนนี้โรงพยาบาลไม่ยอม รับแม่ของฉัน กรุณาคุณต้อง ลงนามในเอกสารยินยอมการรักษานี้ ผู้บัญชาการ ฉันขอเตือนว่าคุณอย่าลงนามเลย เอกสารยินยอมนี้ เด็กหญิงคนนี้ก่อนหน้านี้ ขโมยนาฬิกาพกของคุณ ยังต้องการเรียกเงินสามแสนดอลลาร์ อาจถูกผู้ปกครองปลุกปั่นมาเพื่อหลอกลวงเงิน คุณลุงซุยซุยไม่ได้หลอกเงิน ซุยซุยทำไปเพื่อช่วยแม่ เอกสารยินยอมนี้ฉันไม่สามารถลงนามได้ เพราะสถานะของฉันพิเศษ แต่ฉันสามารถไปกับคุณ ไปพบแม่ของคุณ ถ้าคุณไม่ได้หลอกฉัน ฉันสามารถทำให้แม่ของคุณมีชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าคุณกล้าโกหกฉัน ฉันจะให้พวกคุณไม่สามารถอยู่ในเมืองทะเลได้ ไปเถอะ คุณลุงซุยซุยสกปรก ต่อไปเถอะ ถ้าจือหนวดยังอยู่ น่าจะเป็นลูกของเรา ตอนนี้ก็โตขนาดนี้แล้วหรือ แม่ แม่ คุณเป็นอะไร คุณอย่าทิ้งซุยซุยไว้คนเดียว ซุยซุยอยากอยู่กับแม่ ทำงานเช็ดรองเท้าหาเงินด้วยกัน แม่ คุณรีบตื่นเถอะ ทำไมพวกคุณต้องไล่แม่ของฉันออกไป ตอนนี้เวลาเกินสิบโมงแล้ว หลังสิบโมงจะมีการตรวจสอบจากผู้บังคับบัญชา ถ้าพวกเขาพบว่าเราให้ที่อยู่แก่คนที่ทำให้ผู้บัญชาการเซินไม่พอใจ ผลที่ตามมานั้นน่ากลัวมาก เราไม่สามารถให้ที่อยู่แก่พวกคุณได้อีกต่อไป ฉันได้นำมาแล้ว คุณลุงเซินหยานถิง เขาสามารถเซ็นชื่อให้ฉัน เอกสารยินยอมการรักษา ก็คุณเท่านั้นที่สามารถเรียกผู้บัญชาการใหญ่มาได้ ถ้าคุณสามารถเรียกมาได้ ฉันสามารถช่วยแม่คุณได้ทันที คุณลุงเซินอยู่ที่นั่น นั่นคือผู้บัญชาการใหญ่จริงๆ ผู้บัญชาการ คุณดูนี่เหมือนการแสดงไหม ซุยซุยไม่มีพ่อ แม่ของซุยซุยไม่ได้พูดคุยกันนานมากแล้ว เว้นแต่คุณจะให้เงินฉัน ฉันต้องการเงินสามแสนดอลลาร์ ฉันจะดูว่าแม่ลูกคู่นั้นกำลังเล่นอะไรอยู่กันแน่ แม่ของซุยซุยรีบตื่นขึ้นเถอะนะ ฉันได้นำคุณลุงเซินมาที่นี่ รีบตื่นขึ้นเถอะนะ